เอามาอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราเรียนเชิญเลยดีกว่านะฮะ
อ่ะคุณเปียกครับผมเป็นทางการ
ครับผม ก็วันนี้ก็ ก็ต้องกราบเรียนเชิญนะครับพระเอกในงานของวันนี้นะครับ เสียงปรบมือให้กับคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์เจ้าภาพในงานวันนี้ครับ
โยเชีย
ประธานกตตร สนบางกอกใหญ่ ประธานชุมชน เสียงปรบมือลั่นๆครับผมลั่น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  อ่า เชิญบอกกล่าวถึงความรู้สึกในงานวันนี้ครับว่ามีความอบอุ่นแค่ไหนครับเนี่ย
ครับ รู้สึก โอ้โหไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้
อ่า
เวทีคอนเสิร์ตด้วยเฮีย
เฮียก็ถ่อมตัวไปได้
ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่ผมจัดงานนี้ขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับ ที่ให้ผมเกิดมาลืมตาดูโลกขึ้นมาความวุ่นวายมา
สร้างความสบาย
เออ
วุ่นวายก่อน
อ๋อ
นะฮะมาสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนๆมาสร้างความสนุก
เออ
มาสร้างความดีให้สังคมนะครับ ก็ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับ
อ
ครับ
นะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
ืม อ๋อ
นะครับแล้วก็ คนเรานะครับก็คือพูดง่ายๆนกต้องมีขน
อืม
คนต้องมีเพื่อนนะครับ
นั่น
ในที่นี้คือเพื่อนของผมทุกๆคนนะครับก็ขอ
ปรบมือปรบมือ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในงานของผมครั้งนี้นะครับ
เออ ครับผมอีกข้อหนึ่งครับเนี่ยครับ
ครับ
ทำไมถึงต้องมาจัดที่เขาใหญ่
คืออย่างนี้นะฮะเออ ผมทำเออคือพูดง่ายๆเราทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว
อ่า
อืม
วันนี้เราอยากอยากจะทำเพื่อตัวเราเองบ้าง
โอ
อ๋อ
เราก็คิด้ว่าเออเราอยู่จนมาถึงอายุขนาดนี้นะ
ครับ
คือเราชอบเพลงเพื่อชีวิตเป็นชีวิตจิตใจ
เออ
แล้วก็น้ำหมูพงเทพผมชอบเขามานานแล้ว
อ๋
อื
ก็
อ
ม
เราก็เลยเออสักครั้งวะเพราะบ้านเราอยู่ที่ปากช่องอยู่แล้ว
อ๋
อ๋
นะ
อ
อ
เราก็เลยจัดงานขึ้นมาในตรงนี้เพราะว่าเออเรามีบ้านหลังที่สองอยู่ที่ปากช่อง
หลังที่สองเหรอครับเอาแล้วหลังไหนวะ
ครับครับ
ไม่สร้างมาอีกหลัง
ไม่
อ๋อ
หนึ่ง
บ้านบ้านบ้าน
อ๋อ
บ้านบ้าน
นะครับก็เลยมาจัดงานตรงนี้ขึ้นมาก็คือว่าอยากจะทำอะไรสักครั้งนะครับเพื่อให้เอ่อทำความตั้งการของชีวิตเรานะ
ครับ
นะนี่คือคือความความที่เราอยากจะจัดงานตรงนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็เอ่ออีกประการนึงก็คืออย่างที่พูดให้ฟังคือนกต้องมีขนคนต้องมีเพื่อนนะครับ
ครับผม ถูกต้อง
คือที่มาเนี่ยคือเพื่อนผมทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวจะขอเอ่อก่อนที่กล่าวอะไรมากไปกว่านี้นะขอขอขั้นจังหวะนิดนึงนะครับ
อืม ครับ ครับ
ในนี้ผมมีแขกผู้ใหญ่มาหนึ่งท่านนะฮะเป็น
ได้เลยครับเฮีย
เป็นพี่ชายที่แสนดีของผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านอัยการพิทักษ์อบสุวรรณนะครับขึ้นมากล่าวอวยพรให้ผมสักหน่อยครับ
ครับ เสียงปรบมือครับผมเออเลยครับ
เชิญครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม